อ่ะฮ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 ะจะจะเอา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 กว่าจะได้สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทางเฟซ TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มกันอีกเช่นเคย วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลศาลายา พาคุณผู้ชมช็อปชิมชิลนะคะ ในงานผู้หญิงทำมาหากินนะคะณห้างเซ็นทรัลศาลายาค่ะ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ สิงหาคมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะช็อปชิมชิลกัน อ่ะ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 จะนะคะมีศิลปินดารานะคะมาทุกวันกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่เก้า วันที่ เก้า สิงหาคมพบกับนะคะ คุณหนูแหม่มนะคะ แล้วก็พี่บ๊อบบี้นะคะนี่จากรายการผู้หญิงทำมาหากิน โอเคตามมาเจอกันนะคะณห้างเซ็นทรัลศาลายาแล้วก็จะมีศิลปินมากันมากมายเลยโอ้โห พูดตรงนี้คงไม่จบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คุณตั๊กลีลานะคะ แล้วก็ยังมีคุณเอชุติมานะคะ แล้วก็ยังมีโอ้โห ศิลปินหลายท่านศิลปินดาราที่หลายคนชื่นชอบกันนะคะ แล้วก็ยังมีสำหรับคุณไฮอาภาพรนครสวรรค์ด้วย สายฮาทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> มาเจอกันนะคะอ่ะช่วงนี้ดีเจต้นน้ำจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกัน หากิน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 อ่ะตามมาเลยค่ะ ว่า มีร้านไหนเด็ดๆกันบ้างตามมาเลยค่ะ มาที่ร้านแรกของเราเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่คือข้าวต้มมัดค่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดยอดเฮ้ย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 จ้ะจ้ะเอาละค่ะ ตามมาทานของอร่อยกันต่อนะคะ กับน้ำดอกมะพร้าว สวัสดีค่ะ จากช่อง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้เรามาบันทึกเทปคลิปวิดีโอค่ะ ไปลงที่ช่องของเรานะคะอ่ะคุณพี่นำอะไรมาขายที่บ้านเอ่อที่เอ่องานกันบ้างคะ
จะเป็นน้ำดอกมะพร้าวค่ะเพื่อสุขภาพแล้วก็น้ำกุหลาบ
เอาคุณพี่ถือก่อนมาที่ก่อนอ่าโอเคจ้ะมีอะไรบ้างคะ
มีน้ำดอกมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพค่ะ
มีน้ำดอกมะพร้าว อันไหนเอ่ยอันนี้
จะเป็นจะเป็นตัวนี้
อา
ถ้าเป็นข่วด
จ้ะ
ขวดสามขวดร้อยค่ะของเราจะเป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
สามขวดร้อย
อย่างคนเป็นเบาหวานความดันทานได้จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ
จ้ะ อ่าฮะ โอเค
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีเป็นลูกยางค่ะห้าสิบปีออกลูกครั้งหนึ่งออกมาแล้วต้นตาย
จ้ะ
คนเป็นบาหวานก็ทานได้เช่นเดียวกันเพราะเราจะเชื่อมด้วยน้ำผึ้งจากดอกมะพร้าวค่ะ
โอ้ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ อ่านะคะอันนี้ก็ขายยังไงคะเนี่ย
ถ้าเป็นแก้วแก้วละสี่สิบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลด้วยเก้าสิบห้า
โอ้โห สุดยอดมากตึงตึงตะลึงตึงตึง <laughs> ไปกันนะคะ ร้านร้านต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านพริกหนุ่มน้ำพริกพริกหนุ่มทรงเครื่องไม่ใช่น้ำพริกนะพริกเพราะเขาขายพริกใครไม่เคยเห็นผู้ชายขายพริกมาทางนี้ค่ะโอ้โหผู้ชายขายพริกเต้นโชว์หน่อยตึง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 เอาเอาแล้วเจอเจอสายบ้าเขาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยเราไม่ได้บ้าอยู่คนเดียวครับมีคนบ้ากับเราด้วยนะครับโอเคทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นร้านพริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกค่ะ อ่าปกติขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
อ่าตลาดประจำก็มีอยู่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับอยู่ที่ตลิ่งชัน
โอ้โห โอ
ร้านประจำนะแล้วก็ที่หลักเลยคือตลาดจีนซากแง้วสัตหีบครับ
้ ค่ะโอ้โห
สองที่แล้วก็จะวิ่งงานทั่ว ไป
จ้ะอืมค่ะและนี่คือพริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกนะคะฝากร้านด้วยนะคะมาทานอาหารอร่อยๆกันได้นะคะในงานผู้หญิงทำมาหากินนะคะณห้างเซ็นทรัลศาลายาชั้น ชั้น บี นะคะคุณผู้ชม บี ไหม บี ไหม บี บี นะชั้น บี นะคะคุณผู้ชมค่ะ กับผู้หญิงทำมาหากินนะคะมาเจอกันที่งานนะคะโอเคบ้านะมีตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสี่สิงหาคมนะคะณห้างเซ็นทรัลศาลายาค่ะเอ้าเด้งโชว์ก่อนจบเอ้าตึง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 จะมาลึงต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 ึง ขอบคุณค่ะเจอกันที่ช่องนะคะเฟซ TikTok YouTube พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะเจอกันนะคะขอบคุณค่ะเฮ้เฮ้ แล้วเจอกัน เจอกันต่อนะ ตึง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  ตึง เขากำลังคิดว่าอีบ้าที่ไหนมายืนเต้นอยู่หน้าร้านฉันไว้ สวัสดีค่ะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะทางเฟซ TikTok แล้วก็ YouTube วันนี้เรามาบันทึกโปรโมทที่ช่องของเรานะคะอ้าวคุณพี่นำอะไรมาขายที่งานคะคุณพี่คะ
วันนี้เป็นบะหมี่โกกีเยาวราชค่ะ
อ๋อก็กี่เยาวราช
ใช่ค่ะ
มีความพิเศษยังไงบ้าง
พิเศษของเราก็คือเส้นบะหมี่นะคะ จะเป็นเส้นบะหมี่โบราณทำจากไข่นะคะ
ค่ะ
จะเป็นเส้นที่เล็กมากอะค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วจะเหนียวหนึบนุ่มอะค่ะ
โอ้โหเหนียวหนึบนุ่มด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์เราทำเองทุกอย่างนะคะ
ทำเองทุกอย่างปกติขายที่ไหนบ้างคะ
ก็ออกตามงานอีเวนต์อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ออกจากงานอีเวนต์
ทั่วไปค่ะ
เจอกันทุกงานอีเวนต์นะคะคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะกับร้าน
โกกี่ค่ะ
ก๊กกี่บะหมี่ลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะค่าโฆษณาสองร้อยอ่ะ หยอกเย้าเซ้าแหย่กันไป อย่าลืมฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มหลักๆเราจะลงที่ช่อง YouTube ไปกดนะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคเปล่า เออสุดยอดเลยอะ
โอเคเลยนะคะอย่าลืมนะคะบะหมี่โกกีค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะแม่ค้ากับพิธีกรค่ะบ้าพอกันคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอกันที่ช่อง อย่าลืมนะช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ยินดีค่ะ
อ๋อสุดยอด
love love ค่ะ
love love ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะไปร้านอื่นต่อค่ะคุณผู้ชม เอ้าเอ้าเอ้าน่ากินมากเลยขายอะไรเนี่ย เอ้าสุดยอดเลยเอ้าเอ้า ผัดไทยโบราณสามรสผู้ใหญ่กำไรค่ะจากสมุทรปราการสวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ อันนี้เป็นช่องเฟซ TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้เราจะบันทึกเทปคลิปวิดีโอไปลงที่ช่อง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube หลักๆก็ติดตามชมกันได้ที่ช่อง YouTube พิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเลยนะคะภาษาไทยเลยนะ อย่าลืมไปกดติดตามนะที่รักเอารีวิวก่อนร้านขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ได้ครับ เอ่อจะเป็นผัดไทยนะครับมีธรรมดา
เออ
มีกุ้งสด แล้วก็มีหน้าปลาสลิดนะครับ โอ้โหพิธีกรจ้ามมากเลย
อ่าอันเนี้ย อ่าพี่พี่เอาเอาเอาไม้เอาไม้ไปก่อนไม้ก่อน
จะมีเป็นเป็นธรรมดานะครับ
ช้าช้า
มีกุ้งสด
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าปลาสลิด ปลาสลิดนี้เราจะทำตามออเดอร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำแล้วเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ
ค่ะ
ถ้าจะใส่ไว้นะครับ
ค่ะ
เอ่อของเราเนี่ยก็คือคุณสมบัติพิเศษก็คือจะเป็นเส้นนึ่งกับน้ำส้มมะขาม
โอเค
ซึ่งข้างนอกไม่มีทานนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากรรมวิธีของของเส้นนึ่งเนี่ยก็คือหมายถึงว่าต้องไปเคี่ยวน้ำส้มมะขามก่อนประมาณสามชั่วโมง
อื
กว่าจะได้น้ำส้มมะขามมาคลุกเคล้ากับเส้นเนี่ยนะครับก็คือหมายถึงว่ามันต้องใช้กรรมวิธีเยอะมาก
ม ค่ะ ค่ะ
และเป็นเส้นที่ปรุงรสมาแล้ว เป็นเส้นอย่างนี้เราไม่มีน้ำซอสเหมือนข้างนอก้นะครับ
โอ จ้ะ
นี่คือเส้นที่อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ โดยไม่เสียนะครับ
ค่ะ
นี่คือเส้นที่ปรุงรสมาแล้ว
จ้ะ
โดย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 ที่ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือใส่สูตรตามที่เราที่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 ตามเนี้ยนะครับ ใส่ตามสูตรของเราก็สามารถทานได้เลย
ค่ะ อื
นะครับ สามารถทานได้เลยนะครับ
ม โอเค
ซึ่งซึ่งซึ่งจะไม่มีขายตามร้านข้างนอกบอกได้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นเส้นที่เป็นเส้นที่นิ่มแล้วเหนียวนุ่มนะครับ ซึ่งถ้าได้ทานเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนเส้นสุกที่ได้ทานข้างนอก
ค่ะ ค่ะนี่คือความสดอร่อยนะคะของผัดไทยนะคะร้านผัดไทยผัดไทยโบราณสามรสผู้ใหญ่กำไร
โบราณ ครับขอบคุณ
ฝากร้านด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
ค่าโฆษณาสองร้อยค่ะ จะโดนตบไหมเนี่ย
<laughs>
นะยังไงฝากช่องด้วยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเฟซ TikTok หรือว่า YouTube พิมพ์เข้ามาภาษาไทยเลยว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้
หรือว่าต้นน้ำเชิญยิ้มก็ได้นะหลักๆก็ที่ช่อง
ได้
YouTube นะไปกดกันนะโอเคป่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
โอเคป่ะ
สุดยอด
ฝากดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะเออ
สุดยอดมากครับสุดยอดมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เยอะเยอะเยอะ ไปที่ร้านอื่นต่อคุณผู้ชมคะ ขายอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยเลยละ ร้านนี้เราเรามาแล้วนะร้านนี้นะเอามาร้านนี้กันบ้าง สวัสดีค่ะคุณน้องค่ะสวัสดีค่ะ อ่าพี่ชื่อดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะตอนนี้เป็นการบันทึกเทปคลิปวิดีโอไปลงที่ช่องพี่
ค่ะ ได้
Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
ค่ะ คะ
โอเค่ป่ะ
โอเคค่ะ
โอเคป่ะอ๋อ อันนี้เราไปลองชิมมาแล้วนะคะเมื่อสักครู่
ลองอีกค่ะ
โอ้ยลองอีกแล้วอ๋ออ๋อมือสั่น
นี่เลยค่ะ
มือสั่นอ๋อ
นี่มะม่วงเป็นชิ้นๆเลย
ขออนุญาตนะคะ กินนี่คือการกินโชว์คุณผู้ชม เนี่ย อื
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะอันนี้
ม ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะคุณผู้ชมค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปกติขายอยู่ที่ไหนคะ
อ่ามีมีช็อปนะคะอยู่ที่สยามสแควร์วันค่ะแล้วก็มีอ่าสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะแล้วก็ตาม
อืม
บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ต่างๆค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ
อ่ะแล้วมีอ่ารสชาติอะไรบ้างคะลูกแนะนำแนะนำ
ค่ะ ได้ค่ะอันนี้เป็นของคาวนะคะมีทั้งหมดเก้าเมนูค่ะตัว signature ของร้านจะเป็นข้าวกะเพราไก่คลุกแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่กะเพราอกไก่คลุกเป็นตัว
อ่า ค่ะ
signature ค่ะ
จ้า
จ้ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของหวานนะคะของหวานมีสิบเมนูค่ะในนี้มันจะขาดตัวข้าวเหนียวมะม่วงไปแต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่ชิมอร่อยไหมคะ
โอ้โหข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากคุณผู้ชมโอ้ น้องเขาให้ทานทั้งสองรอบนะอร่อยมากคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ข้าวเหนียว จ้าแล้วก็มีข้าวเหนียว
และเมื่อกี้ทานข้าวเหนียวทุเรียนที่ทานไปแล้วลองชิมเลยอย่างนี้เลยโจหน่อยลูกโจหน่อยอันไหน
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน
อันนี้ตัวขายดีเลยนะคะ
อันนี้เป็นข้าวแท่งเนาะ
ใช่ค่ะเป็นข้าวแท่งค่ะ
อื มก็เป็นเรียกว่าอะไรที่แบบพิเศษพิเศษแล้วก็ ความอร่อยนะคะหลายคนที่ยังไม่เคยทานต้องลองทาน
ใช่ อร่อยง่ายไม่งอช้อนค่ะ
ชื่อชื่อก็แปลกไงข้าวแท่งอ่ะคุณผู้ชมข้าวที่เป็นแท่งๆอ่ะ อ๋อต้องลองชิมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหนูจ๋าเด้งหน่อยลูกเด้งหน่อยตึงตึงตึงหนูหนูช่วยกันทำมาหากินนะลูกตึง แล้วแล้วแล้วโฆษณาแล้วตึงตึงตึง <laughs> น้องเขินนิดนึงงั้นดูดีเจค่ะนี่ดูดีเจเป็นตัวอย่างนี่ตึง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 อะตึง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 อะ สุดยอด ฮากระจาย อย่าถือสานะคะหนูเป็นทั้งดีเจแล้วก็เป็นทั้งตลกที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยนะคะโอเคเปล่าโอเคเปล่า <laughs> พี่พี่อย่าเถียงสิคะหนูดูหน้าก่อนเถียงไม่ได้นะหน้าตามันบอก <laughs> แต่สายตาพี่บ่งบอกว่าพี่เถียงนะคะโอเค
ค่ะ
แน่นอน โอเคขอบคุณค่ะได้เจอกันที่ช่องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube
ติดตามแล้วค่ะ
หลักๆพี่จะไปลง YouTube นะ
ได้ค่ะ
พิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะเจอกันที่ช่องนะลูก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาแล้วโอเคแล้ว
สวยเซ็กซี่จริงๆด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สายเซ็กซี่นะคะแท็กซี่นะแล้วก็เซ็กเสื่อมอะไร โอเคขอบคุณค่ะค่ะอ่ะเราไปหาร้านอื่นต่อ อ่ะ พาคุณมาหาแล้วก็มาชิมทานกับของอร่อยอร่อยกันนะคะในงานผู้หญิงทำมาหากินค่ะณห้างเซ็นทรัลศาลายานะคะก็มาเที่ยวมาชมชอบชิมชิลกันได้มาหาของกินอร่อยๆทานแล้วก็มาสัมผัสกระทบไหล่ดารากันได้นะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณไม่ว่าจะเป็นคุณเอชุติมานายนานะคะ หรือจะเป็นคุณไฮอาภาพรนครสวรรค์พี่ตั๊กลีลานะคะ แล้วก็ยังมีนะคะพี่แหม่มค่ะ แล้วก็พี่ป๋าบ๊อบบี้ของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมเออเออ เราไปกันต่อค่ะเปรี้ยวหวานค่ะคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ร้านเปรี้ยวหวานนะคะอ่านี่ผลไม้ทรงเครื่องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าทิพย์อยู่ไหมคะอ๋อนี่ไม่ใช่ลูกน้องป้าทิพย์ใช่ไหมคะเด้งก่อนค่ะเด้งก่อน <laughs> อ่าทางด้านนี้ค่ะก็จะขายอ่าเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้ที่ร้านป้าทิพย์ผลไม้ทรงเครื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะนะ โอเค อ่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะมาบ๊ายบายลูกอย่าลืมกดแชร์นะลูกนะโอเคปะ เจอกันนะ <laughs> อ่ะไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้าน อดีตปู่แดงอ่าขายอะไรคะเนี่ยสวัสดีค่ะ หนูอย่าเพิ่งตกใจลูกพี่เป็นคนสวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยพี่พี่มีนามว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะวันนี้พี่มาบันทึกเอ่อบันทึก คลิปวิดีโอไปลงที่ช่องเฟซ TikTok YouTube พี่หลักๆก็อยู่ที่ YouTube นะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะลูกไปกดเลยนะโอเคบ้าง เอฟ ซี เอฟ ซี วันนี้พี่มาประชาสัมพันธ์ขายของให้หนูโอเคป่ะที่งานหนูขายอะไรบ้างลูก เอาเอาเอาไม้ไม้ไปตัวหนึ่งอ่าไม้ไปตัวหนึ่งอ่ะ
ขนมโบราณ
ครับอ่า
ขนมตามกระเต
โอเคขนมโบราณนะคะมีอะไรที่แบบนำเสนอพิเศษไหม มีอะไรเป็นขนมแบบว่ายุคเก้าสิบอะไรใช่ไหมเออ หากินได้ยากเป็นขนมแบบว่าเฮ้ยนี่กินตั้งแต่สมัยเด็กเลยตัวนี้นี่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 บุหรี่บุหรี่บุหรี่โอ้โหเขาเรียกเขาเรียกอะไรขนมอะไรนะ บุหรี่บุหรี่ตาแมวเคยกินเปล่าตอนสมัยเด็กกินกินเปล่าเคยกินเปล่านี่อะไรอมยิ้มอมยิ้มอมยิ้มนี่นี่อมยิ้มโอ้โห ยังไม่หมดยังมีอะไรอีกนำเสนอลูกเอาแบบว่าสมัยก่อนมากเลยอะโบราณโบราณ อันนี้ลูกอมเหรอลูกอะไรลูกลูกอมอะไร ทอฟฟี่กะทิอันไหนอันนี้อันนี้อะไรทอฟฟี่ ทอฟฟี่กะทิค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่านี่อันนี้เลยทอฟฟี่กะทิค่ะโบราณมากๆเลยนะคะก็แวะมาร้านน้องได้น้องค่ะพี่ขอค่าโฆษณาสักสองร้อยได้ไหมลูกเออ เออ เออโดนตบไหมวะ เออนะคะฝากร้านด้วยอดีตปู่แดงนะคะก็ขายขายพวกขนมโบราณนะเนาะโอเคแล้วเจอกันที่ช่อง YouTube นะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มได้หมดลูก ช่วยกันทำมาหากินเลยเว้ยนี่มาโฆษณาร้านให้นะช่วยกันหน่อยลูกตึง อ่ะตึงตึงตึงเนี่ยตึง
มันก็แค่
ตึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอร้านเด็ดแล้วเว้ย
มันมีโคราชร้อนๆเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ๋อนะคะบ้ากระบอมาเจอกันแล้วเจอกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
บ้านกันเจอกันแล้วค่ะ
อ่า อ่าคุณ คุณยายยายออนนะคะอ่าคุณยายออนขายอะไรที่งานคะ
ไอ้ผัดหมี่โคราช
ค่ะผัดหมี่โคราชโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์กล้องหน่อย อืมผัดหมี่โคราชค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้นะคะมีความพิเศษยังไงคะคุณยายคะ
ผัดหมี่โคราชเป็นหมี่จากมาจากกระโทกทำเอง
อืม
เส้นเหนียวนุ่ม
โอ้โห
แล้วก็ปรุงรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องปรุงเลย
ปกติขายที่ไหนบ้างคะ
ออกอีเวนต์อย่างเดียว
งานอีเวนต์อย่างเดียวเลย
เจอกันตามงานอีเวนต์นะคะคุณผู้ชม
นะคะยังไงฝากผัดหมี่โคราชบ้านเอง
มีผัดหมี่โคราชบ้านเอง
บ้านเอง ยายออนจ้า คุณยายขาโคโฆษณาสองร้อยอะค่ะ <laughs> เอาคุณยายเต้นโชว์หน่อยตึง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 คุณยายเอาโชว์ความเซ็กซี่หนึ่งตึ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 ง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะผัดหมี่โคราชคุณยายออนนะคะยังไงฝากตามช่องด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะฝากด้วยนะ จ้าขอบคุณ
ตึงตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึงตึง
ขอบคุณค่ะ สำหรับอ่าผัดหมี่โคราชจากคุณยายออนนะคะโอ้นี่
โดยตากล้องหนึ่งหนึ่งกล่องเลยนะคะตากล้องอ่ะ เอาตากล้องขอบคุณหน่อย
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะผัดหมี่คุณยายออนนะคะผัดหมี่โคราชนะคะฝากด้วยนะคะเจอกันที่งานอย่าลืมแวะมาอุดหนุนผัดหมี่โคราชคุณยายออนนะคะผัดหมี่โคราชบ้านเองคุณยายออนขอบคุณค่ะ งานผู้หญิงทำมาหากินณห้างเซ็นทรัลศาลายา แปดถึงสิบสี่ สิงหาคมมาเที่ยวกันนะคะ ชั้นชั้นอะไรคะ B ชั้น B เนาะโอเคแล้วเจอกันค่ะชั้นหนึ่งใช่ไหม ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะคะอ่ะไปกันต่อค่ะขอบคุณนะคะสำหรับมีอร่อยนะคะ ฝากตามช่องเอ่อ YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะไปกดนะโอเคป่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอบคุณค่ะกินภาษาไทยเลยนะเจอกันค่ะไปค่ะ โอ้จะผ่านร้านนี้ไปได้ยังไง
ฮัลโหล
โอ้โห ฮัลโหลปากแดงปากไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะนี่คือเธอนะคะ
ไม่มีแรงดันค่ะ
โอ้ยเอาตามสเต็ปของเราเราคือร้านอะไร
ยำดาวยั่วบายเจ๊ดาราจ้า
เพราะฉะนั้นเราต้องยั่วนิดนึงอ่ะยั่วหน่อยยั่วหน่อย
ยั่ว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 
ต่ำอ่ะต่ำอ่ะต่ำด้วย
ตามตามตามคำนี้ไม่ได้อย่าเพิ่งหรอ เดี๋ยวปวดบอก
ยาข้อเข่าต้องเข้าเป็นสปอนเซอร์นะคะ
ตาม ตามกันนี้ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมอ้าวเรามาเจอเจ๊ดารากันเลยดีกว่าอ่า
ขอสปอนเซอร์เข้าด้วยนะคะ
เอาเจ๊ รี รีวิวนิดนึงค่ะเจ๊ค่ะ โอเค
จ้ายำแซ่บแซ่บค่ะยำนะคะของเราจะเป็นยำรวมทะเลหนึ่งร้อยยำรวมแซลมอนนอร์เวย์ร้อยห้าสิบบาท
อ่ะ
มีแบบปลาร้าไม่ปลาร้านะคะ ลูกค้าเลือกได้ทุกอย่างคือสุกหมดแล้ว อยู่ที่ว่าเอากุ้งสดกุ้งสุกสั่งได้เลยค่ะ
โอ้โห
จะเจอแม่ค้าปากแดงถ้าวันไหนไม่ปากแดงแดงว่าไม่ใช่ร้านนี้นะคะ
ไม่มีแรงเดินอ่า
แซ่บแน่นอนค่ะดูอย่าง
โอเค
พี อาร์ หน้าร้านสาวสวยนะคะ
อ่าดูพี่อาโชว์เต้นหน่อยยั่วยั่วเลยยั่ว
เนี่ยยั่วยั่วยั่ว
ขอสปอนเซอร์ข้อเข่าเสื่อมเข้าด้วยนะคะ
อ๋อคนเขาเยอะเยอะเยอะ
อ้าวอ้าว
อย่าลืมมาอุดหนุนอย่าลืม
วันนี้น้องแมวมาด้วยนะคะน้องแมว
แมวน้อยค่ะ
เมียวเมียวเหงาทำท่าเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเหงา
ทาสแมว
เหมียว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 
เฮ้ยเฮ้ยต้องท่านี้
เป็นทาสแมวทาสแมวทาสแมว
นอเสียงนกตรงหัวจุกมัน
เธอ
เอายังไม่ทัน
พี่ไม่ทัน
ยังไม่ทันโอ้เพลงนี้กำลังดัง TikTok โอ้โห
หรอ
เสียงนกตรงหัวจุกมันริก
ที่
จุกจิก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 เด็กเด็กเด็ก
ว้ายไม่ทันนะหมดยุ่งจากขายของ
ดังดังดัง
เพราะ อ๋อรอบที่แล้วขายดีมากไม่มีเวลาดู
จ้า
TikTok เลย แล้ววันนี้วันแรกนะ
โอเค
อย่าลืมนะคะ
โอเค แล้วเจอกันค่ะ
ได้เลย
ในงานผู้หญิงทำมาหากิน
on tour ปีสอง
หน้าห้างเซ็นทรัล ศาลายา
สารยา
ชั้น
จี
เฮ้ยจีหรือหนึ่ง
เหรอ
ชั้นหนึ่งเปล่า
จีเนอะ ฉันไหนแต่ไม่รู้ว่าแต่ฉันรักเธอก่อนตอนนี้
Love you ค่ะ love you โอเค
โอเค
เออน่าจะเป็นชั้นหนึ่งเนาะชั้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นี่ไง ขอโทษที
ชั้นหนึ่งนะคะโอเคนะรักนะจุ๊บๆนะคะโอเคค่ะ
คุณผู้ชมขอโทษทีนะคะเพิ่งมาแต่เช้าก็เลยเบลอๆนิดนึงอดหลับอดนอนมาต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ
โอเค อย่าลืมไปตามช่องนะ
เหมือนเดิมค่ะ
ช่องช่องอะไรจำได้ไหมอะ
ดีเจต้นน้
ต้นน้ำเชิญ
ำยิ้มจ้า
อ่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
เพราะว่าดีเพราะดีเจต้นน้ำชอบยิ้ม
นี่ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันที่ช่องนะคะ
จ้า จ้าพี่
อย่าลืมเฟซด้วยนะ YouTube ด้วยนะ TikTok
ได้เลยค่ะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มไปกดกันเยอะๆนะโอเคเปล่า
โอเคได้เลยจ้า
เอาเต้นเต้นยังไงตึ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 งเลย
ขอโทษนะครับหมีโคราชลวกขาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
จ้าจ้าจ้าไป แล้วเจอกันนะคะ